JK โนนำเสนอบ้านสวยๆ พื้นที่กว้างๆให้ท่านรับชมนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมอยู่ค่ะ ขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ มีโรงจอดรถที่สามารถจอดได้หลายคัน มีพื้นที่ว่างหน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 3 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องแต่งตัว 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวค่ะ พร้อมแถมแอร์ให้ 4 เครื่อง ทีวีแถมให้ 2 เครื่องในห้องนอนนะคะ มีจานดาวเทียมค่ะ ปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำให้หมดเลยนะคะทุกท่าน พร้อมเข้าพักอาศัยกันได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 200 ตารางวา ราคา 1,790,000 บาทค่ะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ มีข้อมูลเบื้องต้นนะคะ กับมีเบอร์โทรผู้ขายนะคะ ที่เราใส่ไว้ให้ เพื่อท่านจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมแปลงจริงกันนะคะ ในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ